ชาดกชาติที่เก้าสิบสาม ขุรปุตตชาดก มนต์เสียงสัตว์ โสภณ โยธารักษ์เป็นผู้ร้องผู้ลำ ทำนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าบ่ควรทำตนให้พินาศเพราะความรัก พุทธสุภาษิตสอนไว้ว่าที่ใดมีความรักที่นั่นมีโศกที่ใดมีความรักที่นั่นมีภัย เมื่อไม่มีความรักเสียแล้วโศกภัยก็ไม่มีประพันธ์กรโดยอาจารย์ดวงจันน้อยวังสาลุน จากนี้เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
โอ้ย โอ้ยละนาง เอ้ย ละฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องลา ถึงยามนาฟ้าห้องปัน ใจยังห่วงลำพัน ได้ยินฟ้านอหำห้องคะนิ่งพอม ทินเจ้าของใส่ห้องห้อง โอ้ยน้อม เอ้ยละนาม หันมาฟังเรื่องเข้านิทานเก่าโพธิสัตว์ เสนากะพญาเมืองกระเดืองดินเดือดังกอง แดนนั้นเป็นหนห้องซุ่มนุ่มนาคราชสามารถมาอยู่รวมสถานที่วางเมือง พญานาคอยู่เบื้องมาเบิ่งเมืองมนุษย์ ได้แปลงไก่เป็นงูมาดกอยู่ปนเด็กน้อย เขาฟันกันตีขาตนพญากะมาซอยนาคราชตัวน้อยน้อยพญาเจ้าก็ซอยเหลือ บาทหานี ทางนาคน้ำอยากแท่นตอบคุณโน เลยเอานางนาวิกาบ่อิ่มกำเอามาตอนเพื่อให้เสยสมซ้อนตามสบายให้สวงอยู่ในโลกกุมกวง ให้สมสอนสวงใจ เมื่อหนึ่งนางนาฏไทยเห็นหูปโตงู นางกะแปงไก่เป็นดังงูโตน้อยได้ไปเสยสมซ้อนกับฝูงงูป่า พญาเห็นนาคน้องก็เลยเขียนเล่าตี อันว่านางนาคน้อยกะกับเต่านครหลัง ก็เลยขึ้นลงวัง ไปซอองค์พญาเจ้า แต่ว่าไปจ้าเว้าความจริงบ่พ่อเคิงพญานาคกะพัดหาย พญาเจ้าแม่งก้าวแจง เลยสั่งให้นาคน้ำทางสีขึ้นมาจัด ปฏิบัติเอาผิดผิดไพ่นั่นมาพ้น พ่อเมื่อหน้าข้านั้นมาถึงพญาใหญ่ ความเป็นไปกะจังหูคดีขอกล่าวหา อันว่าสีนาคน้ำก็เลยบ่ทำหยัง กลับลงวังไปทูลพ่อองค์พญาเจ้า ตอนพระราชาเจ้าเลียนมนสัตว์ต่างฟังสัตว์สาหูเรื่องตอนท้ายอีกต่อยาว มนเสียงสัตว์ว่าสิเจ้าให้สุดเรื่องบ่เครื่องหยัง แต่สับสนคนฟัง จังสิลงเอาไว้ ทำนิทานสอนให้คนเฮาหูว่าบ่ทำตนพินาศให้ความไข่นั้นหักแพง เปมะโตชายติโสโก เปมะโตชายติพยัง เปมะโตวิปมุตสาสา นัตโสโก กุโตพยังเอ้ยนั่นบอนบาลีเว้า รักคือมีความเศร้าธรรมดาฝ่าผ้าแตง หากมีหากมีแพง กะมีความโศกกัน คนเฮานั้น แม่นแต่ใด ขอลงไว้ แม่น บ่ยาวเด้อคนฟัง โอ้ยน้อม เอ้ยน้ำ
พุทธสุภาษิตสอนไว้ว่า ที่ใดมีความรักที่นั่นมีโศกที่ใดมีความรักที่นั่นมีภัย เมื่อไม่มีความรักเสียแล้วโศกภัยก็ไม่มี